สวัสดีครับอยู่กับ locknas นะครับโอเคก็ วันนี้ผมก็ได้ไปแป๊บนึงอยู่ในกล่อง ได้ไปขุดพวกหินอะไรงี้มานะครับก็ได้มาเยอะพอสมควรนะครับ ได้เหล็กมาด้วยเนี่ยสิบหกอันได้หกเอ้ยได้เหล็กมาหกอันนะครับ แล้วก็ขุดตรงพื้นล่างนี่ออกหมดเลยนะครับนี่ตรงนี้ ออกหมดเลยนะครับนี่ไม่มีหินเหลือเลยครับเหลือที่วางไว้เล่นๆอ้าวอุ้ยค้าง โอเค ไม่วางแพลตฟอร์มนะเพราะว่าถ้าเกิดวางแพลตฟอร์มจะวาง torch ไม่ได้นะครับ นี่เป็นภาคโทรศัพท์นะครับ อืม ถึงภาคในคอมจะวางก็ได้ก็เถอะ โอเค เฮ้ยหินตกไปแล้วหนึ่งอัน อยากเล่นภาคศูนย์จุดสองมากเลยชอบตรงที่มันมีปุ่ม shift เนี่ย โอ้ อือซึ่ง part นี้ผมกะจะ กะจะ กะจะเลิกต่อตรงนี้นะครับเนื่องจากมันไม่มีความจำเป็นเลยนะครับ ทำทำไมล่ะเออไม่มีความจำเป็น quest นะครับ แล้วจะขุดหินมาทำไมต่อทางไงล่ะครับเออ ฟาร์มมอนเนี่ยแหละยากสุดนะครับซึ่ง ผมว่าผมจะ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  เฮ้ยไปไหน ตอนนี้มีหมาใช่ไหม ขี่ผมกาจา ตอนนึงนี่ตรงนี้ตรงนู้นมีภูเขาแล้วก็มีกล่องอยู่ ไปทางนู้นกันเลยกันนะครับทะเลทรายอ่ะครับ ค้าอะไรของมัน เฮ้ย เขียวแท้ โอเคบล็อกเดียวนี่แหละ มันจะ ไม่ครับ พี่ไม่ชอบตรงเนี้ยครับ โอเค ชิปชิปชิปไม่ได้อ่ะกด โอ้โอ้ โอ้ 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 โอ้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  เฮ้ยเฮ้ยขึ้นทำไมล่ะ โอเค มาถึงที่นี่ได้แล้ว กว่าผมจะมาถึงตรงนี้ จากวันนั้นถึงวันนี้โอเค ตรงนั้นมีทรายอยู่หนึ่งอันเห็นไหมตรงนั้นนะมีทรายอยู่ ตรงนั้นเป็นต้นไม้ครับแล้วตรงนี้ก็มีกล่อง มีเมล็ดพันธุ์แตงโมแล้วก็เตียงอ่าได้เตียงมาแล้ว อุ้ยไปขึ้นมันทำไมล่ะ โอเคสู่เกาะอื่นมาละเกาะนี้นะครับเคลียร์โอเคเกาะต่อไปที่จะไปก็คือ เอ้ย เอ้ย เอ้ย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 เนื่องจากเรามีอะไรอะซีดอยู่นะครับมันเป็นสิ่งที่โคตรจะ จำเป็นนะครับโดยเฉพาะไอ้ กระบองเพชรนี่จำเป็นนะครับ เก็บไว้แล้วก็ซีดนี่ก็เอามานะครับ เรามาวางทั้งนี้นะครับ ไม่มีคลาดเลยอาชีเลงชี ต้องอยู่ข้างล่างแถวล่างๆชัวร์ นั่นไงว่าแล้ว แรง แรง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  วางไว้ตรงนี้ด้วยกันอืม โอเคได้ซีดมาด้วย melon seed นะวางไว้ตรงนี้แหละ โอเคเราแล้วมันจะโตไปทางนี้นะครับนี่ฝั่งนี้ โอเค แล้วก็วางไว้ตรงนี้อ่า เมลอนเมลอนเมลอน จะแคคตัสไปปลูกที่เกาะนู้นหน่อยนะครับ ไปเลยยอ ยากจืดดึง สู่เกาะอื่นนะครับ เสียวมากนะครับ อือหือ โคตรโคตรของโคตรของโคตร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 เลย เสียวมากตรงนั้นมีหมูอยู่ ตรงนั้นมีแกะมีวัวเราจะไปตรงไหนก่อนดี จะไปเกาะเห็ดที่มีวัวเห็ดนะครับหรือว่า เราจะไปเกาะหมาเลยเราไปหาเกาะหมาแล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยวหมาตายนะครับเผื่อหมาโดนงูกัดนะครับ เฮ้ยแล้วเราเตียงมาทำไม เตียง เอาไปนอนข้างล่างแล้วกัน ไว้ตรงไหนดี ทางเดินทางอ้อมอย่างนี้นะครับอืม อินดี้มากทางเดินนาย จะทำเป็นบ้านแล้วนะเป็นบ้านนะครับ ทำเป็นบ้านดีกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยสร้างเดี๋ยวค่อยสร้างครับ ให้ขุดดินตรงนี้มานะครับเหมือนทำเป็นหน้าต่าง แล้วเราก็เปิดวางเตียงนี้เออหล่อเฟี้ยวเลย หนุ่มฟอหล่อเฟี้ยวมีผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆอุ้ย เกือบตายแล้วเนี่ยทำไงยังไงดี เขาบอกห้ามตายเพื่อฮิวเลือดด้วยนะครับก็โอเค จะหาอะไรฮิวแล้วกันที่หลัง เพราะยังไงก็ยังไม่กลางคืนอยู่แล้วนะครับ ห้ามตายเพื่อที่จะฮิวเลือดนะครับ นั่นตายเพื่ออย่างอื่นได้ อืมตายเพื่ออย่างอื่นได้โอเคเลยไปหาหมาก็แล้วกันตรงนั้นมีไก่ด้วย เอ้ย เสียว นะครับเสียวจริงๆ ถ่ายขุดหินมาเยอะอย่าตายนะนาย แป๊บนึงครับอาจจะเงียบๆหน่อยนะครับเนื่องจาก เนื่องจากมันเสียว โอเคตอนนี้ผมอัดอยู่หรือเปล่าผมอัดอยู่หรือเปล่า โอเคอัดอยู่นะครับ ขึ้นไม่อัดอีกแย่นะครับ ร้องไห้ตายเลยไม่อัด สกาย Biome part สองก็เริ่มเริ่มผจญภัยนะครับ part แรกหลังจากที่เราเคลียร์อยู่เกาะเกาะเกาะเดียว ไปสู่หิมะไปสู่หิมะ เจอแต่หมา โอเค หมาเป็นอะไรเนี่ย ขังหมาไว้แล้วนะ ขังไว้นะครับขังไว้เนี่ยคือการขัง เจ้าหมา ว่ากลับก่อนเดิมก่อนดีกว่า เอาทอชมานะครับ อืม เสียววูบเลยครับตะกี้ กี่โมงนี่ หนึ่งชั่วโมงแล้วเหรอตอนนี้ โอ้โห เร็วนะครับเร็ว ตอนนี้ก็สี่ทุ่มแล้ว สี่ทุ่มแล้วจะอัพคลิปทันไหมเนี่ย สี่ทุ่มถึงห้าทุ่มห้าทุ่มถึงเที่ยงคืนไม่น่าจะทัน อัพคลิปอีก ไม่น่าจะทันนะทำยังไงดี อืม อืมไก่ ไก่ อย่าไก่ อย่าคิดสั้นไก่ ไก่รู้ไหมชีวิตสำคัญแค่ไหน โอเค ไก่ยังอยู่นะ ไปเลยไก่ ไก่ โอเคเราวิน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 ทอชไปสักหน่อย โอเคที่ไก่อยู่เราไม่ต้องไปนั่น เราก็ปักถี่เกินไปนะบางที โอ้เมื่อกี้เหมือนมอนเหมือนเห็นมอนหรือเปล่า หรือผมตาฝาด ยังยังยังไม่มีมอนยังไม่มีมอน โอเค เคลียร์ สองเกาะนะครับเคลียร์ไปแล้ว โอเคตอนนี้เราได้ไปสู่เกาะอ่าสู่เกาะ ทั้งสองนะครับโอเคก็ part นี้ก็เราก็แค่ การดำเนินเดินทางนะครับ สู่ทั้งสองเกาะนะครับ part ต่อไปจะเป็นเช่นไรนะครับ โปรดติดตามตอนนี้เลย เพื่อ โอเค หุ้ยธนูมาจากไหน ธนูมาจากไหน ธนูมาจากตรงนู้นใช่ไหมใช่ใช่ไหม ตรงไหนวะไม่ใช่ตรงนู้น ตรงนี้ไม่ใช่ตรงไหน ข้างใต้นี้ครับ ผมจะลองลงมาสู้แบบ ไม่มีหินนะครับ ผมคิดอะไรดีๆออก ดีออก โอเค คิดอะไรดีออกแล้วครับคิดอะไรดีออก ต้นไม้ยังไม่โตที มันยังขึ้นมาไม่ได้ใช่ไหม ไม่เป็นไรเราเกิดใกล้ๆนี้ครับ โอเค อย่าบุกมาเอ้ยนั่นแหละเออ แล้วที่ขุดมีไหมไม่มี เจริญเจลินครับเจลิน เจลินเลย ไม่เป็นไรเรายังมีทางเดิน มันต้องตกอยู่นี้ดิอ๋อตกอยู่ตรงนี้เลย โอเคมาเอาไม้หมดหิน เกิดตรงบ้านด้านล่างพอดีเลยนะ ผมสร้างไม่ได้สร้างไว้นี่ เดี๋ยวสักวันนะครับผมจะสร้างบ้านนะครับ part นี้เราก็จะ ทำอะไรดี การสำรวจเกาะนะครับเป้าหมายตอนนี้ เป้าหมายยังไม่ค่อยชี้ชัดเท่าไหร่นะครับช่วงนี้ แต่ตอนนี้ผมมีนี่แล้วอาจจะ tame the dog ได้นะครับ เจ้าไก่โง่ แกทำให้ฉันดูแย่ เฮ้ยไก่ไม่ไก่ ไก่โง่สมชื่อมาดิทีมทีม ทีมทันปะทีมทีมโอเคได้ครับ สแตนสแตนสแตนมานี่ตามมา ตามมานะหมา แต่ยังไงเจ้าก็ต้องอยู่ที่นี่ตลอดไปนะโอเคสเตซิตมานี่แหละครับ อ้าว โอเคช่างมัน หมาเรียบร้อย quest tame the dog เรียบร้อยแล้ว โอเค เสร็จไปหนึ่ง quest นะครับ ที่เหลือก็เป็น quest ที่ค่อนข้างยากมั้ง ก็จะสุดผม quest ที่ง่ายๆกันแล้วกัน เช่นสร้างบ้านนะครับ ง่ายสุดเลย ตรงนี้ ตรงนี้เป็นข้าวใช่ไหมตรงนี้เป็น ตรงนี้เป็นโน่น ตรงนี้ต้นไม้ เดี๋ยวมันไม่โตเอามาดิ โอเค วางข้างล่างหน่อย โอเค จื๊บนะครับ อ่า โอเค โอเคนะครับ หิน ได้หินมา โอเค part นี้ก็เป็นการ อ่า สำรวจไปอีกสองเกาะนะครับ อืม สำรวจไป Biome Forest และ Desert นะครับ โอเค ซึ่ง part ต่อไปผมก็อาจจะไปสำรวจ แล้วก็ ก็เริ่มทำ quest นะครับ ได้หมาเรียบร้อยแล้ว part นี้ตั้งชื่อนี้ดีกว่านะครับ สำรวจสองเกาะและได้หมา โอเค ส่วนสองเกาะเรียบร้อยครับ นี่นะ บอกว่านี่ทะเลทรายนะครับ แล้วก็นี่สำเร็จเราไปแล้ว เกาะต่อไปที่ผมคิดจะไปก็คือเกาะ อ่า เกาะไหนดี ตรงนู้นเป็น skeleton ที่จะไปผมว่าจะเป็น mesa ตรงนู้นเห็นไหมครับ mesa นะ mesa ที่ซอมบี้ตายนะตะเกีย ได้ไหมครับ mesa ตรงนั้นนะครับ นั่นคือเป้าหมายที่ผมคิดจะไปนะครับ แล้วก็เกาะต้นไม้ใหญ่ๆข้างหลังเนี่ยนะครับ อืม ไปทีละสองเกาะสามเกาะนะครับ อืม มันก็บายแจ้อ่าว้าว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 ซึ่งไอหลัง mesa นะเป็น spawn monster ครับ ผมเห็นแล้ว โอเคก็บายออกแล้ว bye bye.